สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Tissot Seastar พัน Powermatic แปดสิบ นะครับ ก็มาคราวนี้ผมรับรองว่าทางแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะมีสะเทือนแน่นอนนะครับ เพราะว่า Seastar รุ่นใหม่ในเรือนนี้นะครับ จะทำ case size ออกมา สี่สิบ มิลนะครับ คล้ายๆว่าเอามาเจาะตลาดกลุ่มแบบ segment แบบแนวแบบคนเอเชีย คนไทยอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ที่เราแบบนึกๆออกกันเนาะในกลุ่มนี้เนาะพวกอ่า อะไรอะไฟสปอร์ตเอ้ยคามาซึเอ้ยพวกมาโกเอ้ยนะครับ แบรนด์ญี่ปุ่นนี่บางทีก็ รู้สึกว่าเอ้ยคราวนี้โดนแน่นอนนะครับ อย่างเรือนเนี้ยถ้าเกิดเรายังจำหน้าตาของเขาได้เนี่ยเขาเคยทำออกมาในรูปแบบของตัวเรือนที่เป็น สี่สิบ มิลที่เป็นระบบใช้ถ่านอยู่นะครับ แต่อันนั้นคือใช้ถ่านนะครับ การตีขอบตัว chapter ring มาอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่มีมา มันจะออกนูแบบ dress sport sport หน่อย แต่พอมันเป็นเรือนนี้เนี่ยในรูปแบบ automatic เนี่ยก็หน้าตาเนี่ยคงความเป็น Seastar ดำน้ำอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ case size เนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะมีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วก็ lug to lug สั้นนะครับ ในตัว Protect Crown เนี่ยก็จะมีลักษณะแบบดูบางลงไม่ดูบึกบึนเหมือนใน case size สี่สิบสาม ที่เราเห็นกันหลาย ๆ สีก่อนหน้านี้เยอะ ๆ เลยนะครับ ก็นี่นะครับผมหยิบมาให้ชนกันเลย เรือนนี้เป็นคามาสึนะครับใน case size สี่สิบเอ็ด นิด ๆ นะ แต่พอมาเป็น Seastar พัน เรือน auto เนี่ยนะครับ ก็ทำมาใน case size สี่สิบ นะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะเอามาชนกันเหมือนกันนะ ใครที่แบบว่าติดภาพจำนาฬิกา case size เล็กต้องเป็นนาฬิกาพวกญี่ปุ่นนะแบรนด์สวิสไม่ค่อยมี auto ดำน้ำ สี่สิบ มิล คราวนี้ก็คือมาตีตลาดเลยนะครับ ซึ่งทางแบรนด์ Tissot เนี่ยจะทำในรูปแบบ case size สี่สิบ มิลเนี่ยมาทั้งหมด สาม สีในรุ่นที่เป็น seal นะ ก็จะมีหน้าหน้าปัดสีเขียวนะครับ แล้วก็สีดำเนาะหรือว่าเป็นสี grey แล้วก็จะเป็นสี grey ที่ไล่ two-tone ในส่วนของตัวสายกับตัวเรือนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม สีนี้นะครับ ซึ่งสีที่เราหยิบมาดูกันวันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นสี turquoise black เนาะ คล้ายๆว่าเป็นสีเขียวแบบไล่ gradient เนาะ สีเนี้ยหน้าตาของเขาเนี่ยมันจะออกแนวแบบสีเขียวๆแบบน้ำทะเลนะครับ ผสมผสานกลิ่นอายของความไล่ gradient ในส่วนของตัวขอบนิดนึงที่เป็นไล่ออกแบบดำๆหน่อยนะครับ ซึ่งผมว่าการตัดภาพแบบมาแบบนี้มันเหมือนแบบเราอยู่แบบพื้นที่น้ำทะเลมีความลึกอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นชัดเจนนะครับ เหมาะกับเป็นนาฬิกาดำน้ำมากๆนะครับ แล้วก็ตามคอนเซปต์ของ Seastar เนาะ ส่วนใหญ่พวก Seastar ในรูปแบบของเม็ดเกลียวเนี่ยเขาจะกันน้ำได้ สามร้อย เมตร อันนี้คือจุดเด่นของเขาไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ case size สี่สิบสาม หรือว่า case size สี่สิบ ที่เป็นระบบใช้ถ่านก็ตามนะครับ ตัว Protect หรือว่าการดำน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อย เมตรเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งหรือว่าใน case size เดียวกันนะครับ เม็ดเกลียวในการดำน้ำเหมือนกันเนี่ยเรือนเนี้ยไม่ต้องบอกเป็น สามร้อย เมตรนะครับ ก็คือเป็นสเปคพื้นฐานของเขาเลยที่กันน้ำได้ สามร้อย เมตรเลยนะครับ อันนี้เป็นสเปคตัวเรือนทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตในส่วนตัว lug to lug ดูตามสเปคตรงนี้เนาะเพื่อจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะกระชับแล้วก็สั้นมาก ถ้าเทียบกับคามาสึเนี่ย lug to lug หรือว่าความกลางสุดเนี่ยมันจะกลางกว่านะครับเดี๋ยวผมวัดในเฉพาะในส่วนนี้ให้ในส่วนของกลางสุดครับกลางสุดของตัว Seastar รุ่น สี่สิบ มิล auto เรือนนี้นะครับ เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสาม นะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับคามาสึนะครับซึ่งตัวเรือนประมาณ สี่สิบเอ็ด นิดๆนะกลางสุดของเขาจะอยู่ที่ ประมาณ สี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งเอาจริงๆเนาะถ้าเราพูดถึงในคามาสึเนี่ยมันก็เป็นนาฬิกา compact ดำน้ำอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายอยู่แล้วนะครับแต่พอมาชนกับ Seastar เรือนใหม่เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยนะครับมันทำให้ตัวแบบคามาสึเหมือนแบบมันดูใหญ่ไปเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับผมว่ามันก็ทำออกมาได้ถูกจังหวะมากๆนะครับเมื่อไหร่ก็เราก็รอพวก Seastar เมื่อไหร่มันจะมาสักทีเนาะไซส์เล็กเนาะก็มีแต่ สี่สิบสาม กันทั้งนั้นเลยที่เป็น auto นะครับมาคราวนี้ก็สมใจเลยนะครับ เรามาดูในหน้าปัดกันใกล้ๆนะครับ สังเกตอย่างแรกเลยที่ผมชอบของเรือนนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตใน Seastar หลายๆรุ่นอ่ะตัวกระจกอ่ะกับตัวขอบ chapter ring ในส่วนข้างในอ่ะ เป็นเอกลักษณ์ คือพื้นที่อ่ะในการให้ระหว่างตัวหน้าปัดข้างในกับตัวกระจกเนี่ยมันจะไม่ได้ดูมากดูกว้างดูลึกมากมายนะครับเวลาเรามองหน้าปัดเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นริ้วมิติที่มันเหมือนแบบไม่ได้ลึกมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวขอบต่างๆเนี่ยการทำตัวกระจกมาวางในส่วนของตัวขอบ bezel เนี่ยก็ทำมาเสมอกันเลยนะครับไม่มีตัวกระจกยื่นออกมานิดนึงซึ่งในหลายๆแบรนด์เนี่ยถ้าเราเคยเห็นเนาะดำน้ำจริงนะแต่พอตัวกระจกมันยื่นมานิดนึงเนี่ยบางทีเวลาเราไปชนนั่นชนนี่ขอบกระจกมันชอบเป็นรอยก่อน ปกติเนี่ยนาฬิกาดำน้ำหรือว่านาฬิกาสายลุยปกติทั่วไปอ่ะเวลาเราใช้งานไปชนนั่นชนนี่มีร่องรอยการโดนชนอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นที่ขอบกันซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งตัวนี้ก็ทำขอบออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยนะดูเงาเหมือนเซรามิกเลยนะครับแต่ไม่ใช่เซรามิกนะครับแล้วก็ตัว crown ที่บอกเนาะก็จะมีขนาดแบบเล็กลง แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบอีกอย่างนึงก็คือการทำตัวเรือนด้านข้างเนี่ยนะครับดูเพียวบางมากขึ้นจากปกติเนี่ยจะดูหนาๆตันๆแล้วก็เป็นการแบ่งครึ่งนิดๆหน่อยๆตามรูปนะครับซึ่งก็จะดูบึกบึนเนาะแต่พอมาเป็นในรุ่น สี่สิบ มิลเนี่ยตัวเรือนเนี่ยเขาการการออกแบบมาใหม่หมดนะครับมันเลยทำให้การขัดตัวเรือนการแต่งเนี่ยมันดูแบบพริ้วดูเรียวมากขึ้นนะครับทำให้ตัวหูตัวเรือนเนี่ยมันดูเพรียวบางมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสายนะครับเขาจะทำมาในข้อกลางที่เป็นในส่วนของตัวขัดเงาตามสไตล์ของ Seastar อยู่แล้วนะครับ ไล่มาถึงตัวบานพับนะครับเป็น double lock นะครับ ซึ่งผมชอบบานพับแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในบานพับแบบนี้ในหลายๆแบรนด์เนี่ยก็ทำออกมาแบบคือมันทนอะหมายความว่าเพื่อนๆจะใส่ไปแบบลุยแค่ไหนเนี่ยมันไม่มีสปริงสักตัวนะครับมันเลยทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยมันรู้สึกแบบมันโอเคมันดูแบบลุยมันดูแบบพร้อมมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้ยืดอายุการใช้งานของตัวบานพับนี้ไปเยอะๆเลยนะครับ ก็อันนี้ผมชอบมากในส่วนของตัวบานพับนะครับ แล้วก็ข้อต่อนะครับ ข้อต่อก็จะมีมาในส่วนของตัวข้อใหญ่อย่างเดียวนะ ข้อเล็กจะไม่มีแล้วก็การปรับละเอียดเนี่ยเราต้องมาปรับในส่วนของตัวบานพับอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังฝาหลังนั่นเองนะครับ รวมถึงตัวฝาหลังรวมถึงตัวเครื่องเลยเลยนะ ตัวฝาหลังเนี่ยออกแบบใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตดูตัวโรเตอร์เนี่ยมันมีการตีฉลุมาด้วยเนาะทำแบบดูแบบทำใหม่อะนะครับ ก็ถ้าเทียบกับตัวเก่านะนี่ก็จะเป็นลายแบบเหมือนพระอาทิตย์เนาะ แต่พอมันเป็นเรือนนี้มันตีฉลุทำให้ตัวฝาหลังเนี่ยดูสวยดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมชอบมากนะครับ ก็ใครที่รู้สึกว่า ติดใจในเรื่องของโรเตอร์ในรุ่นก่อนๆที่ทำออกมาไม่สวยผมว่าทางแบรนด์ก็น่าจะได้ยินแล้วเนาะก็เรามาปรับปรุงก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูสวยขึ้นเยอะนะครับ ในส่วนตัวฝาหลังนะครับ ดูวิ้งดูมีเป็นงานละเอียดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยก็แน่นอนแหละนะครับ สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ก็เป็น easy clip อยู่แล้วนะครับ ซึ่งนาฬิกาหลังๆมาเนี่ยในการผลิตไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Tissot แบรนด์อื่นๆ แบรนด์ Mido อะไรเงี้ยนะที่อยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนาะเขาจะให้เป็นแบบสายมาแบบที่เราสามารถดึงออกได้เองเลยนะครับ จะไม่ต้องมางัดอีกละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรุ่น สี่สิบ มิลนะในรูปแบบของหน้าตาความคมชัดนะครับ สวยนะสวยนะ ถ้าเกิดเรามองใกล้ๆในส่วนของตัวหน้าปัดดูดีๆเนี่ยมันก็มีแบบ detail แบบเหมือนแบบเป็นเส้นสายแบบตีลงมาเนาะก็เลยทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยผมว่ามันจะดูเป็นมิตินะครับดูเป็นมิติมากขึ้น แล้วก็การผสมผสานของสี turquoise กับสีดำเนี่ยผมว่ามันก็เปรียบเสมือนแบบน้ำทะเลอยู่ในระดับลึกๆเลยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวช่องวันที่ก็มาอยู่ในตำแหน่งเดิมเนาะหกนาฬิกาไม่เปลี่ยนแปลงเวลาในที่มืดอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะมองเวลาค่อนข้างง่ายนะครับโดยเฉพาะในเข็มวินาทีของเขาเนาะปลายเข็มวินาทีในที่มืดเนี่ยก็จะเป็นกลมๆเล็กๆนะครับตัดกับตัวหลักชั่วโมงที่เป็นกลมๆใหญ่ๆนิดนึงเนาะมันเวลามันวาดผ่านเนี่ยมันก็ค่อนข้างเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับ ใครที่อยากได้นาฬิกาสวิสเนาะสี่สิบ มิลนะเคสไซส์เล็กนะมาแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมดสามสีนะในรูปแบบที่เป็น steel นะครับแล้วมันจะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นในรูปแบบรมดำเนาะน่าจะเป็น อีกสักพักหนึ่งที่จะออกนะครับตอนนี้จะเป็นรูปแบบ steel ก่อนนะครับ ก็เราไปขึ้นข้อกันเลยอันนี้ผมตัดสายออกสามข้อนะครับข้อมือของผมอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วนะครับนี่ ชอบมากเลยมันใส่ง่ายนะครับบานพับแบบนี้นะครับ สวยนะครับบนข้อมือแบบคนไทยบ้านเราคนเอเชียอะไรอย่างเงี้ยผมว่าในรุ่นในคอลเลกชันนี้เนี่ยใน Seastar สี่สิบ มิลเนี่ยผมว่าน่าจะ น่าจะแรงนะถ้าถามคนขายแล้วก็ประสบการณ์การขายเนี่ยผมว่าเรารอกันประมาณนี้กันเยอะนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Tissot Mido ในราคาระดับแบบป้ายนะไม่เกิน สามหมื่น หรือว่า สามหมื่น กลางๆอย่างเงี้ยเราไม่เคยเห็นในรุ่นที่แบบ จะทำมาในเคสไซส์ต่ำกว่า สี่สิบ หรือว่า สี่สิบ มิลเลยนะครับก็ถ้าเป็นในระดับใกล้เคียงในรูปแบบที่ตัวเรือนไม่ใหญ่มากก็นึกได้รุ่นเดียวก็คือ Middle Tribute เนาะ Ocean Star Tribute ตัวเรือน สี่สิบจุดห้า แต่อันนี้มาตัวเรือน สี่สิบ แล้วก็ lug to lug แบบสั้นกระชับมากนะครับ เวลามันอยู่บนข้อมือคนข้อมือไม่ใหญ่มาก หรือว่าคนสุภาพสตรีเนี่ยและอยากได้นาฬิกาแบบสปอร์ตดำน้ำและเป็นออโต้ด้วยเนี่ยผมว่า Seastar ก็น่าจะมาตีกลุ่มนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ถ้าถามว่าเอามาเทียบกับในรุ่นแบรนด์ญี่ปุ่นอย่างที่เราดูไปเมื่อกี้เป็นคามาสึมันได้กันไหมเนาะจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้องานตัวเครื่องต่างๆถ้าเราเทียบกันเนาะมันก็สู้กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าคามาสึเนี่ยมันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่ผมว่าคุ้มราคานะครับบอกงี้เลยว่ามันคุ้มราคาราคาหมื่นกว่าบาทลดแล้วเหลือประมาณหมื่นนิดอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็พิกัดดำน้ำสองร้อยเมตรเมตรเกลียวกระจก sapphire ผมว่าเขาก็ดีในส่วนของเขาแล้วก็เป็นความคุ้มที่ผมว่าโอเคแต่พอมันเป็นแบรนด์สวิสเนี่ยมันก็จะถูกยกระดับมาอีกระดับหนึ่งนะครับใครที่ต้องการการสำรองพลังงานที่สูงขึ้นนะครับเนื้องานที่ดูดีขึ้นนะครับเครื่องที่มี อะไรแบบความแม่นยำในระยะยาวหรือว่าในชุดกลไกที่มันดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ Tissot Seastar หนึ่งพัน ในรูปแบบ สี่สิบ มิลผมว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ถูกยกระดับมานะครับก็แนะนำนะครับ ใครที่ชอบนาฬิกาออโต้ไซส์ไม่ใหญ่มากในแบรนด์สวิสเนี่ยตอนนี้เรามีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วคลิปต่อไปเนี่ยเราไปชมในรูปแบบของสีหน้าปัดอื่นๆกันบ้างนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ